สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์พี่น้องวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเข้าไม่หลุดเด้อค่ะพี่น้อง สูตรที่ใจคำนวณมาวันนี้นะคะ ทุกคนคือการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้องคะถ้าบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคน ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็มีเข้าไม่หลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวัน ทุกคนเรามาดูวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนนะคะ ทุกคนหลุดติดต่อกันสี่มือแล้วพี่น้องสี่มือคักคักพี่น้องค่ะ ใจให้เด่นห้าและสี่นะคะ ทุกคนมาสี่ศูนย์หกหนึ่งสามสี่มาหยังหลักร้อยพี่น้องโอ้ยเดียใจดีนะคะ ทุกคน หลุดสี่วันติดต่อกันแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเลขเด่นประจำวันสี่วันนี้ไม่หลุดสักวันนะคะ ทุกคน เอาคักๆพี่น้อง ใจให้เด่น ห้าและสี่มาสี่ศูนย์หกหนึ่งสามเลขเด่นประจำวันสามมาแปดหลุดพี่น้องค่ะ เอามาพี่น้องว่าวันที่ยี่สิบหกสิเข้าหรือสิหลุดพี่น้องมันมาหลุดติดต่อกันหลายมือแต่ค่ะพี่น้อง แอดมินก็หมดกำลังใจนะคะ ทุกคนไม่ใช่ขนาดแอดมินเล่นไม่เป็นนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าเจก็อยากให้ เอฟ ซี ที่มาตามใจได้เนาะค่ะ ทุกคนแต่ว่า มันก็จะทำยังไงได้นะคะ ทุกคนเราก็เป็นได้แค่แนวทางนะคะ ทุกท่านทุกท่านค่ะเราก็ทำตามสูตรการคำนวณแนวทางเนาะพี่น้อง มาดูนะคะ เด่นวันที่ยี่สิบหกใจคำนวณได้เก้าและแปด ถ้าพี่น้องมากค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้มันหลุดกับปล่อยให้มันหลุดคักๆไปก่อนนะคะ ทุกคนเวลาเข้าก็เข้าแบบว่าถ้าเริ่มหลุดใจก็อยากให้ทุกคนหยุดไปเลยพี่น้องซี่หามือไปเลยนะคะ ทุกคนค่อยมาตามไม่พี่น้องค่ะ มาดูค่ะทุกท่านความน่าจะเป็นเก้านะคะ วันนี้เด่นอยู่ที่เก้าและแปดแล้วพี่น้องเก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสาม สาม แปดค่ะ แปดเก้า แปดสี่ แปดหก แปดหนึ่ง ประมาณนี้พี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่เก้าแปดแปดเก้าพี่น้องคะมากบอ ใจชอบคู่หนึ่งนะคะทุกคนคู่เพิ่มก็คือแปดสี่แปด แปดสี่สี่แปด เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจจับไหมได้เลยเด้อพี่น้องแล้วแต่ความมักเด้อจ้าเด้อ เลขเด่นประจำวัน พุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้าสำหรับเลขเบิ้ลประจำวันพุธ ไม่มีเลขเบิ้ลนะคะทุกคนถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ตามเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะทุกคนเผื่อชอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณ ทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโศกโศกมันมันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า